กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการจัดอันดับนะครับสิบอันดับสมาร์ทโฟนประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกูเก่งเสียงทำไมก็ไม่รู้ <laughs> คลิปที่แล้วนะครับที่เราทำไปเนี่ยมีน้องคนนึงมาคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยน่ารักดีว่ะพี่ครับช่วยจัดอันดับที่สุดของสมาร์ทโฟนประจำปี สองพันยี่สิบสอง ให้หน่อยนะครับเราไม่เคยทำการจัดอันดับประจำปีเลยนะของสมาร์ทโฟนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาหัวข้อมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินกันยังไงนะครับเอาเอาผมเป็นแกนกลางของโลกแล้วกันโอเคไหมลองฟังดูว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทีมงานของกูแซบแล้วก็ทั้งผมทั้งพี่แพมทั้งไอ้แบงค์เกมจ๋าเนี่ยน่าจะเล่นสมาร์ทโฟนไปเกินหนึ่งร้อยตัวเผลอๆผมว่าน่าจะแตะหลักสองร้อยเอาเป็นว่าเกินร้อยเครื่องที่เราเล่นมาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับมีอะไรบ้างที่เป็นที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมากันที่อันดับแรกนะครับที่สุดของกล้องในเรื่องของภาพนิ่งนะครับมันจะเข้ารอบอยู่สองตัวนะครับตัวหนึ่งก็คือการใช้งานเลนส์หลักอีกตัวหนึ่งคือการใช้งาน overall ทุกเลนส์ถ้าเป็นเลนส์หลักนะ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ Pro ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งสำหรับที่สุดของกล้องสมาร์ทโฟนสาเหตุที่ให้ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ Pro ครับเพราะว่าตอนที่ผมเอาไปใช้งานมาเนี่ยเลนส์ Zeiss มันคมมากครับมันสวยแล้วก็ feeling ที่เราได้เนี่ยมันไม่เหมือนกับกล้องสมาร์ทโฟนเลยเหมือนกล้องที่เราใส่เลนส์ fix สักตัวหนึ่งอะเช่น fix สามสิบห้า fix ห้าสิบแล้วเราไปถ่ายข้างนอกครับลักษณะของการเบลอหลังการทำ bokeh สีสันที่ออกมามันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยผมเองก็เล่นสมาร์ทโฟนที่ไป collab กับเลนส์ Zeiss เล่นสมาร์ทโฟนที่ไป collab กับ Hasselblad เล่นสมาร์ทโฟนที่ไป collab กับ Leica ถ้าให้เป็นที่สุดของเลนส์หลักนะผมขอให้ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ Pro จริงๆแล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่มาใหม่ปลายปีเลยแต่ว่าไม่ได้เข้าไทยก็เลยไม่ได้เล่นก็คือ vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus เอาเป็นว่าให้ตัวที่ผมเคยเล่นแล้วกันถ้าเลนส์หลักนะที่สุดของภาพนิ่งเบอร์หนึ่งพี่เอาไปเลยแม่งสุดตีนจริงๆนะครับหรือสาย overall ภาพนิ่งเอาทุกด้านเลยพี่หลักก็ได้ Ultra Wide ก็ดีซูมก็เด่นสำหรับผมมีอยู่แค่ตัวเดียวคือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ถามว่าทำไมต้องแยกคือ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยเลนส์หลักผมเฉยๆแต่เลนส์ซูมกับเลนส์ Ultra Wide เขาเนี่ยคือแม่งของจริงว่ะแล้วผมเป็นคนที่ใช้เลนส์ Ultra Wide บ่อยด้วยไงเลนส์หลักก็ใช้แหละแต่ Ultra Wide เนี่ยแอบจะบ่อยกว่าเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ซูมเนี่ยนะครับหลังๆมาคอนเสิร์ตเยอะขึ้นนะครับเราก็แบบได้มีโอกาสใช้เลนส์ซูมบ่อยมากขึ้นทำให้รู้สึกว่าเออถ้า overall ซื้อมาแล้วใช้เรื่องการถ่ายภาพนิ่งแล้วไม่ต้องกังวลว่าแบบเออซูมจะไหวไหม Ultra Wide จะรอดเปล่าหยิบ เอส ยี่สิบสอง Ultra จบสุดถ้าเป็นที่สุดของกล้องภาพนิ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมให้ เอส ยี่สิบสอง Ultra เบอร์หนึ่งสำหรับ overall แล้วก็ เอ็กซ์ แปดสิบ Pro Plus เบอร์หนึ่งสำหรับภาพนิ่งกล้องหลักนะครับอันนี้คุณคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้ไม่ว่ากันนะครับหัวข้อที่สองนะครับที่สุดของงานวิดีโอประจำปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าเป็นที่สุดของวิดีโอครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับถามว่าทำไมถึงให้ iPhone สิบสี่ Pro Max เป็นที่สุดของงานวิดีโอภาพนิ่งล่ะพี่หลายๆเว็บเขาให้เป็นแบบภาพนิ่ง number one เลยนะคือต้องบอกก่อนว่า iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ได้แต่งรูปภาพ คุณยกขึ้นมายิงแปะแปะแปะเนี่ยครับสีสันที่มันออกมามันจะแปลกๆสำหรับคนเอเชียอย่างเรานะครับโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยชอบสีสันแบบนี้นะครับผมเคยลงไปในแฟนเพจ Tump Yung แฟนเพจกูแซบหลายรอบมาก ทุกคนลงความเห็นกันว่ากล้องของ สิบสาม Pro Max ยังดีกว่า สิบสี่ Pro Max เลยในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง แต่ไม่ใช่สำหรับวิดีโอครับถ้าเป็นวิดีโอผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าสามารถสู้กับกล้องตัวละแสนได้แบบสบายๆสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าโหมดที่เขาให้มานะครับไม่ว่าจะเป็น ProRes นะครับไม่ว่าจะเป็น Action Mode ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิดีโอ โฟร์ เค หรืออะไรก็ตามแต่การ Auto Focus การทำการสั่นการทำวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ Noise ความ smooth เวลาเราใช้งานเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide เลนส์ซูมอะไรเงี้ยครับทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนตัวไหนเลยให้ได้ ถ้าไม่ใช่ iPhone สิบสาม Pro Max และทำได้ดีสุดคือ สิบสี่ Pro Max โหมดที่เขาเพิ่มมาให้อย่างเช่น Action Mode เนี่ยครับผมได้ลองใช้งานแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มาก iPhone สิบสี่ Pro Max ให้ Action Mode มาในระดับ สองจุดเจ็ด เค ซึ่งคุณเอาไป crop ต่อได้อีก และสูงสุดที่ หกสิบ เฟรมด้วย ใช้งานจริงโคตรดีนะครับ ไม่ได้เดียวมาเรียกว่าโคตรดี เลนส์หลัก เลนส์ Ultra Wide Action Mode ใช้งานได้หมด นั่นคือสิ่งที่มันให้มาแล้วแม่งแบบโหมันสุดจริงว่ะ มันไม่มีใครสุดกว่านี้อีกแล้วในเรื่องวิดีโอนะครับ ยังไม่นับการเอาไปใช้ไลฟ์คุณภาพที่ออกมาไม่ต้องสืบ bitrate นี่โคตรดี การเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอย่างไมค์หรือแม้กระทั่งว่าคุณไม่ได้ใช้ไมค์แยก คุณใช้ไมค์จากตัวเครื่อง มันก็คือเบอร์หนึ่งครับในเรื่องของงานวิดีโอ ถ้าที่สุดของวิดีโอประจำปี สองพันยี่สิบสอง iPhone สิบสี่ Pro Max เอาไปเลย ไม่มีคู่แข่ง ไม่มีใครกล้าเทียบ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกคุณได้นะครับ อย่างที่สามนะครับ ที่สุดของเหล่าเกมเมอร์สายเล่นเกมปีที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบสอง เฮ้ยพี่ตัวไหนเล่นเกมดีที่สุดนะครับ ผมกับแบงค์เกมจ๋าหาข้อสรุปร่วมกันไม่ได้ เพราะไอตัวที่มันเข้ารอบเนี่ยนะครับมัน สิบ สิบ หมดเลย พออีกตัวหนึ่งเด่นกว่า อีกตัวนึงก็จะด้อยกว่า พออีกตัวนึงด้อยกว่า อีกตัวก็จะเด่นกว่า สาม รุ่นที่เข้ารอบครับ หนึ่ง อาร์ โอ จี Phone หก สอง อาร์ โอ จี Phone หก ดี และ สาม Red Magic เจ็ด เอส Pro สาม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันเด่นมันด้อยกันยังไงบ้าง จุดที่ อาร์ โอ จี Phone หก เด่นมาก ๆ คือความที่เขาเป็น Snapdragon Frame Rate ที่ออกมา Frame Time ที่ออกมาความ smooth ที่ออกมานะครับแน่นอนครับว่าความที่เขาเป็น Snapdragon เนี่ยครับมันจะได้เปรียบกว่าในเรื่องของภาพที่มันออกมาสีสันที่มันออกมาและความลื่นไปในอนาคตแบบหลาย ๆ ปีอย่างเงี้ยครับ Snapdragon มันกินอยู่แล้วนะครับที่สำคัญที่สุดเลยคือของเล่นเขาครับของเล่นเช่นพวกจอแยก พวกพัดลม พวกเคส พวก Aero Active Cooler สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับสมาร์ทโฟนที่เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง หลาย ๆ ตัวให้ไม่ได้ ถ้าคุณชื่นชอบการเล่นเกมกับ Snapdragon อาร์ โอ จี Phone หก ที่เป็นตัว Ultimate หรือ หก ที่เป็น Snapdragon เนี่ยนะครับมันให้คุณได้แล้วมันดีโคตรๆด้วยจบสั้นๆ อีกตัวหนึ่งครับที่ติดเข้ามาคือ อาร์ โอ จี Phone หก ดี เฮ้ย คนละค่ายเลยพี่ติดเข้ามาได้ไงวะ คือต้องบอกงี้ครับ หลาย ๆ เกมที่ผมเล่นอยู่เขา Optimize มาเพื่อ อาร์ โอ จี Phone หก ดี โดยเฉพาะที่สำคัญครับ คุณยังได้ของเล่นเหมือนกันเลยกับ อาร์ โอ จี Phone หก อยู่ เช่น พัดลม จอแยก พอร์ตการเชื่อมต่อ การรับส่งสัญญาณดีๆ การออกแบบดีไซน์เท่ๆ ที่ไป collab กับแบทแมนมาหรืออะไรเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่ง อาร์ โอ จี Phone หก ดี เนี่ยในกล่องเขาแถมพัดลมมาให้ ซึ่งตัว หก จะต้องไปซื้อเพิ่มอีกประมาณ สามพัน บาท สิ่งเหล่านี้คือความคุ้มค่าที่ อาร์ โอ จี Phone หก ดี ให้ได้ รวมถึงการประหยัดพลังงานและความร้อนที่น้อยกว่า แน่นอนครับเกมหลาย ๆ เกมมันสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเกมหลัก ๆ ที่ผมเล่นอยู่ อาร์ โอ วี พับจี Genshin เอา สาม เกมนี้ครับ อาร์ โอ จี Phone หก ดี มันสู้ได้ การ setting หลาย ๆ เกมสามารถที่จะปรับ setting ได้สูงกว่า เช่น พับ จี อย่างเงี้ยครับ อาร์ โอ จี Phone หก ไม่สามารถเปิด เก้าสิบ ได้ แต่ หก ดี เปิดได้เหมือนกันเลยกับ iPhone ซึ่งมันผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ปีนะครับ ตั้งแต่ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แปด Plus Gen หนึ่ง หรือ แปดแปดแปด ปีที่แล้ว พับ จี ไม่ยอมเปิด เก้าสิบ frame rate ให้ในเกมเขาแต่ หก ดี ครับ ถ้าคุณชื่นชอบการเล่นเกม พับ จี หรือ Genshin แบบประหยัดแบต คุณต้องมาตัวนี้ครับ อีกหนึ่งตัวที่ติดเข้ามาคือ Red Magic เจ็ด เอส Pro ถามว่าทำไม Red Magic เจ็ด เอส Pro ติดเข้ามาพี่ปกติมันมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เนี่ยคืองี้ Red Magic เจ็ด เอส Pro เนี่ยสำหรับเกมเมอร์ที่ไม่อยากพกอะไรไปเยอะๆ มันเป็นตัวเลือกหนึ่งที่จบมาก และนวัตกรรมที่คุณได้กลับไปอะครับกับราคาที่คุณจ่ายไปพอๆกับ อาร์ โอ จี เนี่ยนะครับมันคุ้มมาก หนึ่ง คุณได้สมาร์ทโฟนที่เป็นกล้องใต้จอ สอง คุณได้หน้าจอที่ดีพอสำหรับการเล่นเกม และ สาม ความแรงที่คุณได้ เอาง่ายๆครับ Red Magic เจ็ด เอส Pro เนี่ยจะออกมาหลังชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็ผมกับแบงค์เกมจ๋าเนี่ยได้มีโอกาสไปทดสอบมานะครับ เราเนี่ยมี Snapdragon แปด Gen สอง ให้ทดสอบก่อนที่มันจะเปิดตัวอยู่ด้วยก็เลยแบบ test พร้อมๆกัน คุณเชื่อไหมครับ Red Magic เจ็ด เอส Pro เล่นเกมอย่าง Genshin Impact อะดีกว่า แปด Gen สอง ที่เพิ่งเปิดตัวด้วยซ้ำผมแม่งแบบช็อกมาก แล้วเอาไปเล่นมาหลายๆเกมเนี่ยนะครับการที่มันมีพัดลม built-in turbo fan มาให้เนี่ยมันง่ายมันสะดวก มันเป็นอะไรที่สมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นให้ไม่ได้เลยกับการที่แบบ built-in turbo fan มาแล้วสามารถใช้งานได้จริงขนาด Red Magic ตอนเล่นเกมมันฟินมาก เพราะมันไม่มีหลุมไม่มีรอยบาก ไม่มีอะไรมารบกวนการเล่นเกมของเราเลยนะครับคุณชื่นชอบการใช้งานแบบไหน คุณลองกลับไปดูการทดสอบเกมเพิ่มเติมได้ในช่องแบงค์เกมจ๋าสามรุ่นนี้ยังไงก็ไม่ผิดหวัง ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบอกไว้ก่อนสมาร์ทโฟน gaming กล้องมันจะแย่นะเมนบอร์ดมันมีโอกาสไหม้ได้สูงนะถ้าไม่ได้เปิดพัดลมให้มัน สอง อย่างนี้ต้องทำใจไว้ก่อนเลยโอเคไหมอย่างที่สี่นะครับที่สุดของความบางเบาอู้ที่สุดของความบางเบานี่มีหลายแบรนด์เลยนะที่ให้ได้ ผมเองมานั่งคิดอยู่นานเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยจะให้ตัวไหนเป็นที่สุดของความบางเบาดี สุดท้ายที่ผมเลือกมาจริงๆเนี่ยนะครับผมไม่ได้เลือก mid range ที่เน้นความบางความเบา ผมรู้สึกว่าถ้าเอา feeling เรื่องของความบางความเบาตอนที่จับถือด้วยตอนที่ดูเลขสเปคด้วยเนี่ยคือ Oppo Find เอ็กซ์ ห้า Pro อาจจะงง เฮ้ย พี่ <laughs> Oppo Find เอ็กซ์ ห้า Pro เข้ารอบมาได้ไง คือต้องบอกก่อนว่าในพิกัดของ flagship อะครับ Oppo Find เอ็กซ์ ห้า Pro เป็นตัวที่บางและก็เบาที่สุดแล้วเท่าที่ผมเล่นมาแล้ว feeling การจับอะผมอยากให้คุณได้มีโอกาสแบบไปห้างใกล้บ้านอะแล้วลองไปจับมันดูสักครั้งหนึ่งครับ คุณจะรู้เลยว่าทำไมผมถึงให้มันเข้ารอบและเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของ feeling การจับความบางความเบา ผมถือสมาร์ทโฟนตัวท็อปอะครับทุกวันนะ อันนี้พูดตรงนะ iPhone ตัวท็อป Samsung ตัวท็อป พวกเนี้ยน้ำหนักทะลุแบบ สอง ร้อยสี่สิบ กรัมกันเป็นเรื่องปกติมาก สองร้อยสี่สิบ กรัมนี่คุณว่าขนาดไหน ขนาดเท่ากับมือถือจอพับแล้ว แต่ Oppo Find เอ็กซ์ ห้า Pro ครับน้ำหนักมันจะอยู่ในพิกัดมือถือ mid range สองร้อย นิดๆ หรือไม่ก็ร้อยกว่าๆและผิวสัมผัสการกลึงขอบของเขาอะไรเงี้ยครับมันจับแล้วมันเบามากคุณมันมันเป็นมือถือที่แบบเวลาผมพกไปไหนมาไหนผมมีความสุขสุดแล้ว นั่นคือสิ่งที่ Oppo Find ห้า Pro ให้ได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าในบรรดาความบางความเบา ผมให้เลย Oppo Find ห้า Pro รู้สึกว่าประทับใจที่สุดแล้วในหัวข้อนี้ ผมว่าน่าจะค้านสายตาใครหลาย ๆ คนลองมาคอมเมนต์กันดูแล้วกันว่าคุณรู้สึกเหมือนผมไหม อย่างที่ ห้า ที่สุดของดีไซน์น่ารักปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะครับจริงๆแล้วที่สุดของดีไซน์เนี่ยมันมีอยู่ สอง ตัวที่เข้ารอบมาคือ หนึ่ง ละตัว Nothing Phone วัน ไฟเว็บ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 ดีไซน์แบบอวกาศดีไซน์แบบมีความแบบถ้าเกิดคุณจะซื้อมือถือ Android หมื่นห้าพัน หรือว่า สองหมื่น แล้วให้ดีไซน์แม่งทะลุทุกคนไปเลยอะเอาแบบแซงตัว สี่หมื่น ไปด้วยอะ Nothing Phone วัน แม่งตอบโจทย์มาก แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไปถามสาวๆมา สาวๆไม่รู้จัก Nothing Phone วัน กับกูเลย <laughs> เชื่อไหมครับ ผมถามไปแบบ ห้าหก คนน่ะคำตอบเหมือนกันหมดเลย Galaxy Z Flip สี่ เชื่อแล้วแบบเอาจริงๆป่ะในออฟฟิศผมอะนัดนะครับนัดแพยังที่เป็นคนตัดต่อเลิกใช้ Android มานานมาก แม่งกดซื้อ Flip สี่ มาใช้อ่ะเหี้ยแบบกูช็อกมาก ประเด็นคือผมกับนัดอ่ะสั่ง Flip ไปพร้อมกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมาย มันเป็นมือถือที่น่ารักมากเหี้ย Galaxy Z Flip สี่ นี่แบบโคตรพ่อโคตรแม่น่ารักอ่ะเคสก็น่ารัก ดีไซน์ก็น่ารัก สีก็น่ารัก Galaxy Z Flip สี่ ไม่มีตัวไหนแล้วสำหรับผมที่มันจะน่ารักปุ๊กปิ๊กไปมากกว่านี้ ก็เอาเป็นว่านี่คือที่สุดของผมแล้วกัน ส่วนคุณจะคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านี่ไม่ว่ากันนะ เบอร์สองสำหรับแมนๆอย่างเราก็ Nothing Phone วัน จริงๆอยากให้ Nothing Phone วันครับ แต่ว่าสาวๆเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่รู้จัก <laughs> อย่างที่ หก ครับที่สุดของมือถือจอพับประจำปี สองพันยี่สิบสองโหตัวเนี้ยคิดยากเหมือนกัน คือโพลเนี้ยครับ หรือว่าไอหัวข้อเนี้ยผมทำมาก่อนที่ผมจะไปได้ลองจับ Oppo Find เอ็น ทู แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองเล่น Oppo Find เอ็น ทู ซึ่งเป็นมือถือจอพับของ Oppo มาแล้วเนี่ยครับก็กลับมานั่งคิดตีตลบเอาขาไก่หน้าผากอยู่ สอง คืน สุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยผมให้เป็น Galaxy Fold สี่ Flip กับ Fold เข้ารอบเหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงให้ Fold สี่ คือหน้าตา ยู ไอ การพับ refresh rate หน้าจอ ความสว่างของหน้าจอ กล้องวิดีโอ เทคโนโลยีอย่างกล้องใต้จอ การใช้งานปากกา เคสฟิล์ม หรืออะไรก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมลองเล่นมาเนี่ยนะครับผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับนะ ผมยังให้ Galaxy Fold สี่ เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ ทุกอย่างที่ผมอยากจะได้ในสมาร์ทโฟนจอพับประจำปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเท่าที่ผมนึกออกนะ Galaxy Fold สี่ ให้ผมได้ครบ มันติดอยู่แค่อย่างเดียวครับ คือมันจะแพงโดดกว่าชาวบ้านเขาไปเยอะมาก ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น แพงครับ ถ้าเทียบความแพงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้กลับมาในเรื่องมือถือจอพับ แล้วเป็นที่สุดจริงๆ ไม่สนเงินนะแบบกูรวยอ่ะ กูอยากหล่อเท่แล้วสุดจริงๆกับมือถือจอพับ Fold สี่ ครับ จบแล้วดีจริง อันนี้ยอมรับเลย แต่แต่แต่ผมเนี่ยได้ลองเล่น Oppo Find เอ็น สอง มาแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้ามีเวลาให้ Oppo ได้ปรับจูนอีกนิดนึง หรือว่าออก Oppo Find เอ็น สาม ที่เป็นมือถือจอพับอะครับ ผมอาจจะให้ Oppo Find N ก็ได้ อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่า Find เอ็น สอง เนี่ยมันใช้งานปากกาได้แล้ว Find เอ็น สอง มีกล้องที่ดีกว่า Flow สี่ผมพูดเลยกล้องหลังนะแล้วก็เรื่องของ ยู ไอ เนี่ยก็ทัดเทียมได้แล้วประมาณหนึ่งแต่อาจจะไม่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาเพิ่งทำมา Gen สองนะครับ Flow เนี่ยทำมาสี่ Gen ละปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยครับจะเป็นปีของมือถือจอพับเป็นปีของแท็บเล็ตเพราะทุกคนเบื่อมือถือกันแล้วสนุกแน่นอนผมพูดได้แค่นี้นะครับอย่างที่เจ็ดนะครับอย่างที่เจ็ดก็คือที่สุดของมือถือกล้องเซลฟี่ว้าอันนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับที่สุดของมือถือกล้องเซลฟี่เนี่ยมีอยู่สองตัวที่ผมรู้สึกว่าแม่งต้องเข้ารอบแน่ๆนะครับแล้วก็อาจจะให้คู่กันไปเลยก็ได้ vivo วี ยี่สิบสาม และ vivo วี ยี่สิบห้า คุณไม่ต้องดูอะไรมากดูจากราคาของเขาก็ได้ประมาณ หมื่นห้าพัน บางตัวก็หมื่นต้นๆอย่างเงี้ยครับสิ่งที่คุณจะได้กลับไปคือกล้องหน้าความละเอียดสี่สิบสี่ล้านหรือไม่ก็ห้าสิบล้านแบบ auto focus พร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส พร้อมกับลูกเล่นที่ ผมบรรยายไม่ถูกเลยว่ะคือลูกเล่นแม่งเนี่ยสุดถึงขั้นที่ว่าถ้าคุณอยากจะแต่งหน้าแบบแต่งหน้าจริงๆเลยอ่ะคุณแต่งได้เลยผ่านตัวแอปของกล้องผมไม่เคยเจอแอปพลิเคชันไหนเลยนะครับที่แบบเลือกลิปสติกของริมฝีปากได้ vivo วี ยี่สิบสาม Pro vivo วี ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยครับให้คุณได้สมาร์ทโฟน Android ที่มีกล้องหน้า auto focus อ่ะในปี สองพันยี่สิบสอง ครับมันมีแค่พวกเรือธงบางทีเรือธงยังไม่มีมาให้เลยคุณอย่าง vivo อ่ะเพิ่งจะให้เอาตอน เอ็กซ์ เก้าสิบ นึกออกปะแต่ vivo ที่เป็นซีรีส์ mid range เขาให้กล้องหน้า auto focus กันมาสาม generation แล้วเอาไว้ง่ายเอา วี ยี่สิบสาม หรือ วี ยี่สิบห้า ก็ได้ครับมาลองเซลฟี่เทียบกับ สิบสี่ Pro Max ดู สิบสี่ Pro Max มี auto focus นะเพิ่งมีเพิ่งมีนะ สี่หมื่น ด้วยอ่ะ ห้าหมื่น เลยอ่ะแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าความสวยงามที่ออกมานะอันนี้ผมตัดสินแทนผู้หญิงไปแล้วกันเพราะว่าขนาดกูถ่ายเองกูยังรอเลยมันสู้ไม่ได้จริงว่ะต้องยอมเขาการทำ bokeh การทำ auto focus auto focus เนี่ยผมบอกเลยนะไม่ใช่แค่แบบ auto focus แค่หน้านะครับแม่งเจาะดวงตาแบบเลือกได้จะเอาตาซ้ายหรือจะเอาตาขวาเฮ้ยเอาจริงดินี่คือแค่ซอฟต์แวร์เบื้องต้นลูกเล่นข้างในเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าทุกครั้งที่ผมรีวิวพวก vivo วี ยี่สิบห้า หรือ วี ยี่สิบสาม เนี่ยครับตอแตมากนั่งเครียดกับแฟนแฟนผมมาเครียดกว่าอีกเพราะว่าต้องไปถ่ายรูปเซลฟี่นึกออกไหมเล่นยังไงก็ไม่มีทางหมดเว้ยลูกเล่นแม่งเยอะมากนะครับมากแบบอยากจะกราบขอร้องนะครับทีมงานวิศวกรของ vivo ช่วยทำให้มันน้อยลงมาหน่อยคนรีวิวเหนื่อยนะครับกว่าจะเล่นหมดทุกโหมดคือเล่นหมดทุกโหมดว่ายากเลยใช่ปะโหมดแม่งอ่ะไขว้กันได้มันมีสามโหมดหลักใช่ปะโหมดสมมติโหมด A มีสิบโหมด B มียี่สิบโหมด C มีสิบ A B C ผสมกันได้เที่ยมึงจับคู่ดิ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม A โอ้โหเป็นร้อยอ่ะ vivo วี ยี่สิบห้า แล้วก็ วี ยี่สิบสาม เป็นที่สุดของมือถือเซลฟี่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง อย่างที่แปดที่สุดของสมาร์ทโฟนชาร์จไวประจำปี สองพันยี่สิบสอง ให้ทายซิว่าใครแทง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  vivo iQOO สิบ Pro ห้าจี ยังจำได้เลยว่าตอนที่แกะเนี่ยนะครับแบตหมดเสียบชาร์จห้านาทีได้แบตมาประมาณสี่สิบมั้งคือคือตกใจมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะห้านาทีเนี่ย iPhone ผมนะสมมติแบตหมดแล้วมาเสียบชาร์จอ่ะห้านาทีเนี่ยแม่งยังไม่ปลุกเลยอ่ะยังแบบอ๋อเหรอฮะอะไรนะเย็นนี้แม่งไปแล้วสี่สิบแบตเนี่ยนะครับเอาง่ายๆนะ iPhone คุณแบตเสื่อมใช่ปะคุณมาเสียบชาร์จแข่งกับผมปะล่ะ <laughs> กูกล้าท้ามือถือแบตเสื่อมอะคิดดูดิ ใช้เวลาในการชาร์จศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยเนี่ยประมาณนะครับ สิบสอง นาที ชาร์จเร็วแบบเสียบสายระดับ สองร้อย วัตต์ รุ่นแรกของโลก wireless ห้าสิบ วัตต์ เอาไปดิ มึงจะเอาแบบไหน จะเอาแบบสายก็ได้ เอาแบบไร้สายก็ได้ แม่งสุด สุดทุกอย่าง ถ้าสำหรับผมนะ เอาเท่าที่แบบเคยเล่นนะ iQOO เอาไปเลย แล้วประเด็นสำคัญคือ <laughs> มันมี ไลน์ ดี เอ็ม ครับ <laughs> แค่นั้น อย่างที่ เก้า ครับ ที่สุดของความแพงประจำปี สองพันยี่สิบสอง มีอยู่ตัวเดียวครับ มือถือสุลต่าน Leica Phone หรือว่า Leitz Phone สอง นะครับ นี่คือที่สุดของมือถือสุลต่านแล้วครับ ถามว่าทำไมนะครับ ผมเคยเล่นสมาร์ทโฟนที่มันแพงกว่านี้นะ แต่ Leitz Phone สอง อ่ะ มันแพงโดยที่สเปคมันไม่ได้โหดเวอร์ๆแต่มันโหดเพราะว่าราคา resale การหาซื้อความจุที่ได้ และการใช้งานกล้องที่มันจะเป็นเฉพาะของมันเลยเอาง่ายๆว่าเป็นมือถือสุลต่าน หนึ่ง ถ้าเกิดคุณจะซื้อนะ คุณเตรียมเงินไว้เลยประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาท ในวันที่มันเปิดตัวเนี่ยนะครับ มันเปิดตัวมาด้วยราคาประมาณ เจ็ดหมื่น ราคา resale วันแรกๆเนี่ย แปดหมื่น คือคุณสามารถเอาเงิน แปดหมื่น ตรงเนี้ยไปซื้อกล้อง Leica จริงๆได้เลย แบบกล้องเลยอะคือสุดในเรื่องของราคาไม่พอครับ สเปคที่มันให้มา ผมมาตกใจมาก เพราะว่าเขาขายปลายปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหม แต่สเปคอะคือต้นปี สองพันยี่สิบสองอะคือ โอ้โหพี่ แต่ขายดี ของไม่พอขาย ตบตีกันจ้าละวันถ้าอยากซื้อนะครับ แล้วก็ไม่มีขายทั่วโลกด้วย ขายแค่ในญี่ปุ่นอย่างเดียวด้วย คือโคตรอินดี้อะ Leitz Phone อะคุณแบบ มีแปะโลโก้ Leica อย่างเงี้ยแล้วมีฝาครอบเลนส์ให้มันดูแบบดูสุลต่านขึ้นไปอีก นั่นคือที่สุดแล้วสำหรับผมที่เป็นแบบมือถือที่แพงที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง เท่าที่เล่นมา เพราะว่าราคามันเกือบแสน สุดท้ายครับ มือถือที่ผมรู้สึกว่าเป็นที่สุดของความน่าผิดหวังในปี สองพันยี่สิบสอง รู้ไหมเอ่ย <laughs> ใครเอ่ย ถ้าเป็นผมนะ ที่สุดของความน่าผิดหวังแล้วเนี่ย ผมยกให้ iPhone สิบสี่ คือที่สุดของความน่าผิดหวังประจำปี สองพันยี่สิบสอง เลย ไม่ใช่มันไม่ดีนะ แต่ว่ามันมันน่าผิดหวังไปหน่อย กับ หนึ่ง ปีที่เรารอคอย iPhone สักรุ่นหนึ่งเนี่ย หรือว่าในประวัติศาสตร์ของ iPhone เท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาก่อน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะช็อกมาก หนึ่งละสเปคใกล้เคียงของเดิมผมให้เลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มิลลิแอมแบต ดีไซน์จำนวนกล้อง ซี พี ยู RAM Storage คือคือเหมือนทีม อาร์ แอนด์ ดี ว่างอ่ะ ไม่รู้ทำอะไรกันดีไปยิงนกตกปลากัน แล้วก็เอาดีไซน์เดิมเปลี่ยนชื่อขาย ผมเนี่ยเป็นคนที่คุณอาจจะเห็นว่าผมชอบด่า Apple นะ แต่จริงๆแล้วผมค่อนข้างอินกับแบรนด์เขาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เก็บแม่งทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ Gen หนึ่งจนถึง Gen ปัจจุบัน ผมกล้าพูดเลยว่าตัวนี้คือสิ่งที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน ในเรื่องของการเอาชื่อ Gen ใหม่ แล้วไส้ใน Gen เดิม ไม่เคยเกิดขึ้น มีแค่บาง Gen เช่น ห้า ซี อย่างเงี้ย เออใช้ ซี พี ยู ตัวเดิม แต่นั่นไม่ใช่ชื่อเดิมไง แล้ว ห้า ซี เนี่ยมาเอาตอน iPhone ห้า เอส เราถึงเข้าใจได้ว่า อ๋อ เออมันคือตัวถูกให้เราได้ลองซื้อกันนะอะไรแต่เนี่ยคุณกล้าใช้ชื่อ สิบสี่ เลยนะแต่คุณไส้ใน สิบสาม ซึ่งมันไม่ make sense นึกออกปะนั่นคือจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโหผม fail มากแล้วแต่ว่านั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวคนที่เป็นสาวก Apple หรือว่าคนที่เป็นคนขายของ Apple เขาอาจจะ happy กับสิ่งเหล่านี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณไปดูข่าวในต่างประเทศเนี่ยคุณจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นยังไงเพราะว่าเขาเคยทำแบบนี้กับ iPhone ห้า ซี มาแล้วแล้วมันไม่ success หรือหรือการเล่นเกมหรือการใช้งานกล้องถ่ายรูปหรืออะไรพวกนี้ครับมันมันถ้าเราเทียบกับ สิบสาม นะมันแทบจะไม่ต่างในราคาที่มันแพงขึ้นด้วยถ้าเกิดใครคิดเห็นเหมือนกันในหัวข้อนี้ก็มาคอมเมนต์หน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบ negative อันเดียวเลยในในหัวข้อที่เราจัดมาอยากจะแถมให้อีกสองอันที่สุดของความคุ้มค่าประจำปี สองพันยี่สิบสอง ไอ้ที่สุดของความคุ้มค่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนคุ้มค่าเพราะสเปคแรงบางคนคุ้มค่าเพราะได้ซื้อแบรนด์ที่ตัวเองชอบในราคาที่ถูกบางคนคุ้มค่าเพราะกล้องมันสวยถ้าเป็นผมกับทีมงานคนหนึ่งก็คือไอ้แบงค์นะครับถ้านั่งถามถามกันเนี่ยนะครับจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่สเปคในเรื่องของความแรงนะเพราะพวกเราชอบเล่นเกมกันเนี่ยกระโดดมาจากตัวอื่นเลยแล้วก็ในเรทราคานี้เรียกว่าไม่มีคู่แข่งเลยก็ว่าได้คนนั้นก็คือน้อง Poco เอ็กซ์ สี่ จี ที ที่เราให้น้องเขาในรอบนี้เนี่ยครับไม่ใช่ว่าโอ้ยแหมพี่ปัญหามันเยอะในกลุ่มนั่นนี่คือเราให้เขาเพราะว่าสเปคที่มันให้มากับราคา หนึ่งหมื่น บาทอะครับมันไม่มีตัวไหนเลยเว้ยให้อะไรได้แบบใกล้เคียงได้ขนาดนี้ในแง่ของความแรงเอาความแรงมาเป็นที่ตั้งนะในความว่าแบบคุ้มของพวกผมนะครับหนึ่งละ ซี พี ยู ที่คุณได้ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ประเด็นคือ แรมกับ ROM ที่ให้มาเนี่ยผมบอกเลยไม่ใช่ขี้ๆนะครับ แรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็เพิ่มตังค์อีกแค่ หนึ่งพัน บาทกลายเป็น แรมแปด ROM สองร้อยห้าสิบหก คือแบบ what ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องของการเล่นเกมอะครับตัวนี้มันคือมันสุดสุด หนึ่งหมื่น แล้วที่ หนึ่งหมื่น จะให้ได้แต่ Poco ให้คุณได้เพราะสิ่งที่คุณต้อง trade ไปคือหนึ่งกล้องมันไม่ได้โหดมันให้เลขมาเหมือนโหดเนาะแต่ผมไปถ่ายเทียบกับ iPhone สิบสี่ มาแล้วเนี่ยสู้ไม่ได้ สอง เลยคือซอฟต์แวร์เขาไม่ค่อยเก่งซอฟต์แวร์มาเดิมๆเนี่ยคุณเชื่อไหมผมต้องไปโหลด launcher อื่นมามาทับอะเพราะว่าแบบ ขัดใจทุกวันน่ะคือหน้าตา ยู ไอ มันแบบบางทีมีค้างมีแอปนู่นนี่นั่นที่มันแบบเป็นแอปที่มันติดมาจากโรงงานอ่ะเออมันเหมือนกับคุณเอาส่วนต่างตรงนั้นไปจ่ายค่าโฆษณาที่มันจะต้องยิงมาที่คุณบ่อยๆอ่ะก็ต้องลง launcher เพื่อจะปิดพวกนั้นไปคือจะต้องมีวิธีแก้ปัญหากับสิ่งเหล่านี้เล็กน้อยแต่แลกมากับความแรงกับราคา หนึ่งหมื่น มันคือที่สุดของความคุ้มค่าสำหรับพวกผมที่เป็นคนบ้าสเปคและสุดท้ายครับเบอร์สิบสองที่สุดของสมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบสอง ที่คนรีวิวอย่างผมใช้บ่อยสุด อันนี้ผมวัดจากผมแล้วก็พี่แพมสองคนซึ่งเป็นคนที่ใช้มือถือบ่อยมากนะครับ เปลี่ยนกันโอ้ยิ่งกว่าเปลี่ยนเด็ก ตัวที่ผมหยิบมาใช้บ่อยสุดเลยในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคือ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ทำไม เอส ยี่สิบสอง Ultra ถึงเป็นตัวที่ผมหยิบมาใช้เยอะที่สุด ถ้ายังจำกันได้เนี่ยครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมจะพูดเสมอเลยว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยผมใช้บ่อยนะ แต่ครึ่งครึ่งกับ iPhone สิบสาม Pro Max เพราะ สิบสาม Pro Max แม่งแบบดีโคตรๆแบตยังอึดนะครับเล่นเกมอย่างลื่น แต่ปีนี้ เอ ส ยี่สิบสอง Ultra ผมว่าทำมาได้ดีมากๆทำมาได้ดีเพราะหนึ่งละนะครับมัน built-in ปากกามาให้ในตัวสมาร์ทโฟนระดับ flagship ที่มีปากกามาให้เนี่ยในปัจจุบันนี้นะมีแค่เขาคนเดียวคนอื่นหายหมดแล้วนะครับคือ Samsung เนี่ยเขาฉลาดนะเขายุบ Note กับ S มาไว้ด้วยกันแล้วใส่มาเลยทีเดียวตู้มจบนั่นคือสาเหตุที่ผมได้ใช้เขาบ่อยๆเพราะว่าผมพกแค่ เอ ส ยี่สิบสอง Ultra เครื่องเดียวอ่ะมันเหมือนกับว่าผมอะพก iPhone พร้อมกับ iPad ไปปกติถ้าผมพก iPhone ไปผมทำไม่ได้ผมจะต้องเอา iPad ไปด้วยไปนั่งเขียนจดสรุปความคิดในหัวนั่นนู่นนี่สเก็ตนู่นนี่นั่น เอ ยี่สิบสอง Ultra ทำได้และไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วจบได้ในตัวเดียวถ้าให้พกได้แค่เครื่องเดียวอ่ะแล้วเป็นตัวที่แบบใช้บ่อยที่สุดอ่ะ เอ ยี่สิบสอง Ultra คือที่สุดแล้วของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมแล้วก็พี่แพมซึ่งถือว่าเป็นนักรีวิวมือฉมังแล้วกัน <laughs> เลือกมากที่สุดนี่คือ สิบบวกสอง <laughs> รวมเป็น สิบสอง ไอ้สองอันสุดท้ายแถมให้นะครับผมว่าบางท่านอยากจะรู้นะว่าเอออะไรคือที่สุดบ้างนะครับใครอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษเช่นเฮ้ยผมบอกว่า Oppo Find ห้า Pro คือที่สุดของความบางเบาของการจับถือของการพกพาจริงปะวะไปดูรีวิวได้ search ชื่อรุ่นตามด้วยกูแซบหรือ Tump Yung เดี๋ยวมันขึ้นมาเองลองไปดูได้นะครับทุกตัวมันมีทั้งข้อดีข้อเสียก่อนที่เพื่อนๆจะเชื่อหรือฟังพวกเราเสร็จลองดูรีวิวก่อนนะครับดูไม่ใช่ไม่ใช่แค่ช่องพวกผมนะดูหลายๆช่องด้วยนะครับประกอบการตัดสินใจและนี่คือสมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบสอง บางทีปี สองพันยี่สิบสาม หลายๆตัวอาจจะพัฒนาดีขึ้นก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันถ้าชอบหรือว่า success ยอดวิวเยอะกดไลค์เยอะกดแชร์เยอะเดี๋ยวทำให้อีกในปีหน้าหนึ่งปีเจอกันหนึ่งรอบโอเคไหมถ้าอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวทำให้วันนี้ผมตั้มขอให้ม้าไปก่อนเพราะว่าลาไปทีหลังสวัสดีครับ งงเลยเซ่ งงเลยเซ่งงเหมือนกัน